เพราะว่าทุกครั้งที่เราสแกนจ่ายเงินเขาก็ให้น้ำมันเรา มันก็ตรงไปตรงมาไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไงหรือว่า มันเป็นยังไงอะ ไม่เข้าใจว่าเหตุผลจุดประสงค์ที่เอานั่นเอานี่ออกมาบอกนี่มันเพื่ออะไร นะ ให้กระเป๋าเรากระเป๋าก็ยังอยู่ก็ยังอยู่อ่ะก็คือที่โพสต์เนี่ยที่พูดถึงคือต้องการอะไร อยากได้ของคืนอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไร พี่พูดให้มันชัดเจนไปเลยว่าที่ทำอยู่อ่ะอยากให้น้องทำอะไร ต้องการอะไร นะนาฬิกายังอยู่ค่ะแหวนเพชรอันนั้นก็ยังอยู่กระเป๋าก็ยังอยู่อยากให้น้องทำอะไรชัดเจนไปเลยค่ะเพราะว่าทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย น้องก็ไม่ได้ไปหลอกไปให้อะไรที่เป็นแบบมิจฉาชีพหรืออะไรนะน้องไม่ได้ไปหลอกล่อให้พี่ต้องเอามาให้หรืออะไรเลย การจ่ายเงินซื้อข้าวซื้อของอะไรมันตรงไปตรงมาทุกอย่าง ก็ไม่เห็นว่ามันจะเสียหายอะไรนะถ้าพี่จะเอาสลิปการโอนการจ่ายการซื้อของอะไรออกมาโชว์มันเรื่องของพี่นะ หนูไม่เห็นว่าหนูจะเสียหายอะไรนะคะ แต่อยากรู้ว่าทำทำไม จริงไหมอ่ะพี่ บอกเหตุผลมาเลยค่ะว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆที่พูดถึงที่ว่ากี่แสนกี่แสนที่ว่าหลายแสนเนี่ย กับ หมื่นอะไรก็ต่างๆเนี่ยนะ ที่พี่พูดถึงเนี่ยพี่ต้องการอะไรคะ พี่อยากได้คืนใช่ไหมหรือยังไง มันยังอยู่นะกระเป๋าอะแหวนก็ยังอยู่ครบ2 วงค่ะแล้วก็ หรือว่าพี่จะบอกว่าที่ให้มาน่ะไม่ได้เต็มใจเลย หนูไม่รู้ราคามันหรอกนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือนาฬิกานะ จะของแท้ของเทียมอะไรก็หนูไม่รู้หรอกค่ะให้มาก็ยังอยู่ แล้วไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปไหน ไม่รู้ราคาหรอกค่ะไม่ได้ใช้ นะไอ้กระเป๋านั่นก็ไม่ได้ใช้เอาจริงๆสาค่ะมันไม่ใช่แนวของน้อง แต่ว่าให้มาแล้วมันก็อยู่ในตู้นั่นแหละ เราไม่ได้ใช้เรามันไม่ใช่คนสไตล์นั้น นาฬิกาน่ะนะ ยังอยู่ครบทั้งสองเรือนไอ้สีขาวนี่ไม่เคยใส่เลยแต่ว่าไอ้ สีนั่นน่ะสีควันบุหรี่นั่นน่ะยี่ห้อโสดานั่นน่ะ ใส่แล้วค่ะเคยใส่อยู่สองสามครั้งนี่แหละมันกัด ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่อยู่ไอ้ตัวเล็กๆนั่นน่ะไอ้เรือนสีสแตนเลสสีดำๆนั่นน่ะไอ้สีเหล็กนั่นน่ะ ใส่สองสามครั้งมันโดนเหงื่อแล้วมันกัดก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ ก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลนไม่ได้ว่าอะไรจะของแท้ของเทียมหรืออะไรก็ไม่ได้ว่านะ ไม่รู้ราคามันด้วยค่ะ แล้วไม่สาไม่ได้ติดแบรนด์เนมไม่ได้ติดของอะไรแบบนี้เลย ก็เลยไม่เข้าใจว่าพี่กำลังแสดงออกอยู่เนี่ย พี่อยากให้หนูทำอะไรคะ ต้องการยังไง นาฬิกาสองเรือนยังอยู่ไอ้กระเป๋าน่ะมันมีอีกใบหนึ่งนะสีเทาหม่นๆสีเทาๆดำจำไม่ได้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร แต่มันก็สภาพมัน นะ จำไม่ได้ว่าให้ใครไปนะที่มันเป็นกระเป๋าแบบเป็นผ้า ถ้าใครจำได้เคยเอาโชว์ในไลฟ์อยู่ครั้งหนึ่งนะคะมันเป็นเหมือนผ้านิ่มๆอ่ะแล้วมันเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆเหมือนพวกที่พวกนักศึกษาเขาใช้กันนะ ก็ไม่ได้ใช้ค่ะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้ เมื่อเช้าไปหาอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนจำได้ว่าให้ใครบางคนไปนี่แหละใบนั้นน่ะนะคะ แต่ไม่ได้ขายนะพี่รับรองว่าไม่ได้ขายนะ แล้วกระเป๋าไอ้สีน้ำตาลนะ ที่เอารูปไปให้ใครเขามานั่นน่ะยังอยู่ค่ะพี่หนูไม่เคยใช้เลยสักครั้งเดียว ไม่ได้ใช้เลย ที่ให้มาตอนที่ให้ก็ให้ด้วยความรักหนูเข้าใจนะ หนูไม่ได้ใช้ แต่ตอนนี้ออกมาพูดอ๋อให้คนอื่นออกมาพูดเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้หนูทำอะไร ถ้าจะให้ชีวิตหนูไปถูกใจพี่มันก็คงไม่ได้นะพี่นะหนูมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ พี่พีทสวัสดีค่ะ นะ พี่ชัดเจนมาเลยค่ะต้องการให้หนูทำอะไรหรือว่า หนูมันผิดตรงไหนอะนะหนูเป็นแม่ค้านะคะ หนูเป็นแม่ค้าและหนูมี FC พี่มาชื่นชมหนูมาติดตามหนูมาเป็น FC หนูพี่ให้ของหนูให้ของขวัญให้ของ นั่นนี่ต่างๆเนี่ย พี่ก็ให้มา แล้วหนูไม่เข้าใจว่าเอาของออกมาให้คนอื่นเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปบอกนั่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย พี่อยากให้หนูทำอะไร ต้องการอะไร ต้องการให้หนูส่งของคืนเหรอ มันเป็นของมีค่า มันเป็นของราคาแพง ก็บอกมานะ แต่พี่อย่าบอกนะว่าทั้งหมดที่พี่ให้หนูมาเนี่ยคือหนูหลอกต้มพี่มา พี่คงไม่พูดหรอกนะ หนูคิดว่าพี่น่าจะไม่พูด ว่าไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นนาฬิกาเป็นกระเป๋าเนี่ยหนูอ้อนขอมาหนูต้มพี่มาหนูหลอกมา เพราะมันไม่ใช่ให้ในครั้งเดียวกัน พี่ก็ค่อยๆให้อ่ะหนูคิดว่าพี่ให้ด้วยความเสน่หาค่อยๆให้มาเรื่อยๆก็เลยไม่เข้าใจว่าตอนนี้เป็นยังไงอ่ะ ของก็ของของพี่อ่ะพี่เอาให้หนูแล้วพี่เอาไปให้คนอื่นพูด หนูไม่เข้าใจว่าอยากให้หนูทำอะไร ค่ะพี่นัทน้องไม่เป็นไรนะเอาจริงน้องเฉยๆอะนะ คือการที่จะให้ของกันมีสลิปการโอนเงินการจ่ายของกันนะเธอเอาของไปฉันก็เอาเงินมาอันนี้ในมุมของแม่ค้ามันก็ถูกแล้วแต่ในเรื่องราวของน้ำใจในความสัมพันธ์ที่มันต่างจากความเป็นแม่ค้าลูกค้า อันนี้ก็ต่างหากก็แยกกันไปได้ค่ะ ในความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าลูกค้าเป็น FC กันชื่นชมกันชื่นชอบกันฉันให้ของขวัญเธอเธอรับไว้หรืออะไรการที่คบหากันอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องแยก แต่ว่าซื้อของหนูมากๆแล้วจะให้ชีวิตหนูไปถูกใจพี่มันก็คงไม่ใช่อ่ะนะ พี่ก็คงจะไม่ได้ต้องการอย่างนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้พี่ต้องการอะไร ก็เห็นแหละนะเห็นอะไรต่างๆแหละไม่ใช่ไม่เห็นแต่ที่ไม่พูดอ่ะ ที่มาพูดนี่ก็ไม่ใช่เดือดร้อนนะ ของก็ยังอยู่พี่ จะให้หนูถ่ายรูปให้ดูไหมล่ะ อยากให้หนูถ่ายรูปให้ดูไหม ราคากี่แสนกี่ล้านก็ไม่รู้แหละนะไอ้นาฬิกานั่นน่ะกระเป๋านั่นน่ะ แล้วหนูไม่เคยคิดจะเอาไปขายแล้วไม่เคยคิดจะไปตีราคามันจะของแท้มันจะของเทียมหรือมันจะอะไรหนูไม่เคยดูหมิ่นไม่เคยดูถูก ของขวัญคือของขวัญ นะของที่เขาให้มาเราเก็บไว้ พี่เขาให้มาก็เก็บไว้นะ ของพี่ๆคนอื่นๆที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นอะไรแม่สาไม่เคยที่จะเอาราคามาเปรียบเทียบกันว่าอันนี้แพงกว่าคนนี้ต้องดีกว่าเพราะว่าคนนี้จ่ายมากกว่าหรืออะไรไม่เคยค่ะ